องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยพระธรรมพระวินัยที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้วแสดงไว้ดีแล้วประกาศไว้ดีแล้วบัญญัติไว้ดีแล้วเนี่ยจักเป็นพระพุทธเจ้าแทนพระองค์เอง เพราะนั้นพระธรรมจึงเป็นสิ่งที่ชาวพุทธเราควรให้ความสนใจใส่ใจ โดยเฉพาะวันมาฆะเนี่ย เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่เรียกว่า โอวาทปาติโมกข์ นี่การวิเคราะห์ศัพท์ปาติโมกข์เนี่ยมีการวิเคราะห์จากท่านผู้รู้นะวิเคราะห์ได้หลากหลายแต่วันนี้ขอเอามาแค่ความหมายเดียวคือมาจากคำว่าปะปะบวกกับอติ บวกกับโมกขะปะบวกอติบวกโมกขะก็หมายถึง การหลุดพ้นอย่างยิ่งหลุดพ้นอย่างเลิศเลยก็ได้ปะที่แปลว่าเลิศก็ได้หรือว่าการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหมดเลยก็ได้อย่างเงี้ยอย่างนั้นปาติโมกข์ตัวเนี้ยก็เป็นคำสอนสำคัญนี่ปาติโมกข์คือคำสอนที่ทำให้หลุดพ้นจากทุกข์อย่างยิ่งอย่างเลิศอย่างหมดสิ้นเลยอย่างเงี้ยนะ นี่แปลขอเอาความหมายเดียวไม่วิเคราะห์เยอะทีนี้สิ่งที่ทำให้หลุดพ้นจากทุกข์อย่างยิ่งอย่างเลิศหรือว่าอย่างทั้งหมดเลยเนี่ย ก็มีสองอย่างคือโอวาทปาติโมกข์อันเนี้ยที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเฉพาะกับพระอรหันต์ซึ่งเรียกว่าเก่งแล้วเป็นผู้รู้แล้วเนี่ยสอนแค่หัวข้อก็พอเนี่ย กับอีกอันหนึ่งเขาเรียกอาณาปาติโมกข์โอวาทปาติโมกข์กับอาณาปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์นี่สอนคนที่เก่งแล้ว เนาะคนที่มีความรู้แล้ว แต่อาณาปาติโมกข์นี่เป็นคำสอนที่พระภิกษุต้องเอามาสวดทุก15วัน เพื่อเป็นอาณานะฮะคือเป็นกฎเกณฑ์ที่จะทำให้พระภิกษุเนี่ยหลุดพ้นจากกิเลส หลุดพ้นจากทุกข์ด้วยพระวินัยบัญญัติ สำหรับพระภิกษุก็227ข้อพระภิกษุณีก็311ข้อนี้เป็นอาณาปาติโมกข์ที่ต้องสวดทุก15วัน คำสอนพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อ่ะ แล้วทำไมคนไทยทุกข์จังเลย <laughs> แสดงว่าคนไทยเราไม่ได้เข้ามาเอาประโยชน์จากคำสอนพุทธเจ้าเต็มที่ อาจจะมัวแต่ให้ทาน แล้วก็มัวแต่หลงเหลิงว่า ร่ำรวยเนี่ย เป็นสุขจริงหนอเราก็เลยลืมไปว่าความสุข ในชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่กามสุขอย่างเดียว ถ้าคุณสงบสงบบ้างคุณได้ชิม สุขในกุศลอื่นๆแล้วคุณก็จะเริ่มเรียนรู้ว่ามันมีสุขมากมาย ยิ่งสุขในนิพพานนี่ยิ่งสุดยอดเลยนะเป็นสุขที่สุดเรียกว่าเป็นบรมสุข ชาวพุทธเราก็ไม่น่าที่จะปล่อยให้โอกาสทองนี้พลาดไป
ขอน้อมกราบรำลึกในธรรมแห่งธรรมจารีบุคคล พระอาจารย์ภิกษุณีรุ้งเดือน นันทญาณีสุวรรณ อารามภิกษุณีนิโรธาราม อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ บริษัทเชียงใหม่สวีเดนมอเตอร์จำกัด เปิดประสบการณ์การขับขี่สุดพิเศษกับโชว์รูมวอลโว ร่มธรรม ร่มใจ